สบายดีสบายดีตอนค่ำเด้อทุกคนหายไปเบิดมือเลย เราสีแสงเหตุการณ์เป็นยังไง
มื้อนี้นะมื้อบ่มานทุกคนเอ้ย
พอเจแสง
ฝากเครื่องอันลงมาแต่สวรรค์นะใส่รถโดยสารมาเนาะ
อืม
โทรหารถว่ารถน่ะออกบ่ายโมง เฮาก็แบบว่าพาออกไปลัดเอาเนาะเฮาก็ปิดร้านออกไปเอาเครื่อง
ห้าโมงแลงบ่มาบ่
ไปท่าเมื่อยแต่ท่าไปซื้อเครื่องก็แล้วอิหยังก็แล้วออกมา จนสิฮอดห้าโมงโทรไปหารถเพราะว่ายังอยู่สวรรค์โอ้ยรถบ่ทันออกมาว่าซั่น ถามว่าจักชั่วโมงสิมาฮอดสองชั่วโมงก็พู้นแหละ ประมาณ
ช้ำจะมาลงมาหอยัง
หกโมงแลง ลางเทื่อแปดโมงพู้นแหละมันลงมาฮอด
มาหอไปยังไงมันนะ
เขาว่า เฮาก็เลยพากันกลับมาเลยเครื่องก็บ่ได้ ไปเสียเที่ยวเสียเวลาละล่ะ
คลิปกับบ่ได้ถ่าย แล้วทุกคนที่
<laughs> ลมก็ลมลม
เดี๋ยวสมเจ้าสงสัยว่าเป็นหยังเออเวลาไปคือบ่ถ่ายคลิปเนาะมันมันเวลาเราเดินทางเนาะบางเทื่อมันก็บ่สะดวกพี่น้อง
แม่นท่าน
ลมน่ะก็ขับรถจักรจนสิบ่ได้
ลมแฮงอีเด้จนจักปิว ขี้พุ่นก็ขี้พุ่น หนาวก็หนาว
แล้วกลับมา
พากันกลับมา <laughs> ได้
ต้มข้าวเปียกจ้ะ
ได้แต่เครื่องมาเฮ็ดข้าวเปียก
ฮือข้าวเปียกซื้อมาตั้งแต่สวรรณเขตพู้นเด้อนี่ถั่วงอกก็ซื้อมาตั้งแต่มื้อไปเฮ็ดแข้ว
มาต้มข้าวเปียกอยู่เรือน
พอระยะมันเน่าเบิดพี่น้องจะมันซ้ำซ้อนใส่ตู้เย็นไว้เบิดนี่สิบห้าพันกีบ
โลละยี่สิบบาท
สิบห้าพันสวัสดเนาะ
อืม
ถือแฮงซ้อนฉันเฮ็ดเทินฉันเฮ็ดกับอีแม่เนี่ย
เออเออเออทอนอีหลีรอไปดิ
แม่ป้าเฮ็ดอันนี้ป้าเฮาสองคนเฮา
บ่ได้ยาก
ไปลงตลาดแล้วก็หาบเฮ็ดแบบผู้ใดสิมีมีงอกมีงานก็คือเฮาต้องหับ
แต่ว่าในมันเฮา ในมันเฮาก็ข้ามไปซื้อเอาอยู่ซานุมานเอา
ให้สั่งล่วงหน้าไว้เลย เฮาก็สิเฮ็ดขายให้
แต่ยามหนาวน่ะออกยาก
คือสินัวแซ่บอะไรค่อยว่า
ว้าว
หอมหอม ใส่ขิงนำเลยนี่
อันนี้มาพบกับเชฟบัน
โอ้ยอย่าว่าเซฟว่าแซ่บ พอเนาะ
เราใช้ผงปรุงรสด้วย ไม่บอก
ฟ้าไทยค่ะ อันนั้นเราไม่ให้เว้าเลย
อาจุจุ
ยังก็อายิโนโมโตะ
อานิโยมาโตคือบ่ใส่ข้างนอกก่อนนะ
เอาบริษัทครับ
แต่แม่มาก่อน
พอแล้ว โอ้อันนี้มันก็โซเดียมจากสิว่าจากพันแล้วนี่นะ
สามสิบห้าบาทหมดพัน <laughs> อยู่นี่ก่อนก่อนเอา
ไม่ใช่พันเงิน พันโซเดียม ต้มเบิดอยู่บ่พี่น้อง พี่น้องแม่
ใส่เส้นลงไป ต้มแบบบ้านๆเด้ออันนี้บ้านเฮา
บ่อยากลวก บ่ว่าที่จริงมันลวกแง่ก็ได้แต่ถ้าเราเฮ็ดกินนะต้มใส่หม้อเดียวก็แล้วนะ
แม่นจั่งบ่ยาก
กินลงท้องคือเก่าหั่นล่ะจ้ะ น้ำใส่น้ำบ่ได้หลายได้พี่น้อง
เวลามันเกิดคน
ใช้เบิดซะเฮ็ดไปเฮ็ดมา
กินมื้ออื่นเช้า
อย่าอืดเด้อลูก โลเดียว
กินเบิดเฮือน
แต่มันก็บ่ค่อยหลายเด้เนี่ย
พอดีกินเฮาอะ
แต่เก้าทงหนึ่งโลหนึ่งนะบักหลายๆตัวสีแดงโพด
ทงเท่าใดนะสาวพันเลยดอก
คือจังหวะนี้นะสิบเจ็ดพัน
อ้าวเหรอ บาทสาวห้าบาท
รอสักครู่
เราก็จะใส่ถั่วงอกลงไปนะทุกคน
แบบต้มให้หมูเลยนะคะใช่ไหม
ซุมเฮากินแบบบ่ยากปานใดพอแล้ว คนดูก่อน
เจ้าเจ้ายันเป็นเทียวถั่วงอกเบิดบ่
ข้อยน่ะมักอยู่แล้วข้อยน่ะ
ข่อยน่ะมักอยู่คันมันสุกนะคันดิบนะข่อยบ่กิน
ใส่โลด
มันขิว
เออคันหลายโพดมันก็โพดไป ใส่พอดีพอดี
พอดีเลย เห็นอยู่บ่จ้ามันได้เป็นควันไฟ
สดขึ้นมาดูค่ะ
มีแต่เส้นค่ะ
ว้า ว ว้าวอายมันทุกคน
ไปพอแล้วเอื้อยทายทายทายเลย กินแบบนี้แหละ ประหยัดค่าใช้จ่าย
เอาแบบพอ
ลืมว่าต้องเอาอันนั้นลงปรุงปรุงใส่ถ้วยเองลูก
หอมน่ะ
อืม ใส่แล้วขอใส่น้ำมาให้เจ้าล่ะ
ขอ
เผ็ดเด้อพริกนะ
ขออีกหนึ่ง
เพื่อเราสิแล้ว น้ำมันน่ะตักเอาเด้อบ่ต้องย้านมันเบิดตัวที่เหลือก็เบิดแล้วเติมน้ำแล้วก็ปรุงเอาใหม่ มามาพี่น้องนี่แหละอาหารแลงเข้ากับบรรยากาศลมหนาว จักมันสิลมฮอดมื้อใดเดะนี่
ที่สาวปลาย
ปี๊บโต
อ๋อตายเบิดเลย
พัดไปเบิดแล้วอนาคตอนางอข่อยนะ
วันที่ วันที่สองแห้งไงนะ
ปกติ
แห้ง
จ้างเพิ่
ก็
สิหนาว
นเพิ่นสิว่าเฮ้ย จ้างเพิ่นสิว่า พอบ่ จ้าง <laughs> สเต็ปอีโฟนะ เดี๋ยวจะเอาน้ำอันนั้นมาให้ พองข่อยคนสิเย็น ข่อยสิตักเอง
อ่าใช่
นี่จ้าพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อมีตำมาม่าพร้อม มาจ้ามาจ้า
บอกไม่ประเพงว่านี่เลย
มามาพี่น้องมาผู้อ้ายหอกทวนๆอุ้ย บ่แซ่บนะพี่น้อง
สดน้ำร้อนๆนะจ๊ะ อากาศมันหนาว ต้องกินร้อนๆแบบนี้ล่ะ สวัสดีท่านผู้ชม
นี่เด้อพริกนะอยู่ในนี่
สี่คน เอาไปเลย
อื
หน่อยค่ะ
เป็นคนเธอมาอยู่
แล้ว
เมนูเส้นวันนี้ต้มเส้นผัดเส้น
เฮ็ดอีก
ผัดหรือตับเนี่ยตับ
ตักมัน เลยเฮ็ดอีกก็ได้เฮ็ดอีกอยู่
อือฮึ
เอาตัวอันนั้นเร็ว
ใช่แบบป่นเหรอ อืมอัน
ลดไขมัน กระเทียมเจียวมีบอหรือใส่ไปแล้ว
นี่นี่นี่ ไม่มีหอมเจียว
อันนี้หอมเจียว
กระเทียมเจียวไม่ใส่ไม่ชอบมันแหยะ
ก็ต้องใส่หอมเจียวกระเทียมเจียว
เด้อมักนาวเด้อ ใส่หูน้ำปรุง ใส่ทุกอย่างแล้วกับปรุงเจ้าพ่อเค็มด้วย
กระปูเตะกระปูก็ไปแบบนี้นะชม
ตีเขา
จะไปที่ใส่
เอาอยู่ดีๆมันก็เหี่ยเองมันเนาะ
มันพากันเก็บลงอันนั้น
มันสิไปเสิร์ฟมันขี้เหนียวของอื่น
คิดว่ามันเป็นขยะแล้วโฮบลงอันนั้นมาจากพี่นางเราเก็บกับเจ้า ไปเบิ่งไปส่องเบิ่งขอบวายุทางเลย
นั่นนะ
ขมามันประกาศมันจะไปใช้
อืม
บไดซีมันจางมันเค็ม
จะเอา
ใส่อิวไปหน่อยหนึ่งเฮ้ย
เป็นคนที่แบบว่าเห็ดกินบ่อยากให้มันเค็มโลด
จางนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไร มักกินรสจัดได้เสมอ
โถเขาให้กินอ่อน
เนาะ กินรสแบบค่อนข้างจัดนะแต่บ่ถึงกับว่าเค็มแต่ว่าจัดบางคนก็สิกินเค็มกว่า เราก็หาที่วางเหมือนกันนะ
ๆโคกเด้
คันบ่มีกินบ่สูงแล้วบ่แซ่บ
โอ้สองผู้ลูกเขาติบเขาไปเลย
แม่เราบอก
กูใส่กัน
ขออนุญาตตั้งโคก
เธอต่อไปสิ
มันหนาวพี่น้องมันหนาวหนาว
เฮ็ดโต๊ะกินข้าวดีกว่าเนาะแสง
ทั้งลมทั้งหนาว
ถ้าหนาบ่
โอ้ยโต๊ะคอยเบวัน
ก่อยน้ำต้มเสร็จเขามักต้มใส่ ขิงมันจังหอมแล้วแต่
อืม
อันนี้ก็
ผู้มัก
อันนี้ก็ใส่ได้
คันใส่ขิงแล้วมันสิหอมน้ำซุปมันนะ
นี่ไง ปกติเป็นคนที่บ่กินแต่ว่าใส่ได้
ข้อยมักรสชาติออก ออกหวานเปรี้ยวหวาน แต่ซุมื้อกินบ่ได้หวาน อันนี้จะเป็นย่างปลาหมึกนะจ๊ะ กิโลละเก้าร้อยบาท ซื้อมาแต่งานแข่งเรือพุ่นละ
ลายบอลโลหนึ่ง
ไร
อะไรเต็มท้องหูมันเบานะ
เออ
แต่เขาสิขายแพง
บ่มันคนละเกรด ตัวที่เขาบ่ได้เอ่อบ่ได้รีดอ่ะ มันได้ถึก อันรีดบางๆมันงามอ่ะ
ของเฮาแซ่บๆก่อน เดี๋ยวชิมไหม
กินสิตำเธอล่ะ
ตั้งอยู่เอง
และ
เห็นหน้ามันแบบนี้มันอร่อยนะ
เท่าไหร่จับ
สองห้าพัน
ต้องหาพัน
ถึงเนาะ
ก็กิน
ประแดกเราชิตึงหน่อยหนึ่ง
ซิมเบิงแม่แซ่บแหละ
ประเดี๋ยวตัวเขาซื้อเป็นขวดมาจากสูตรเจ้ากินนะ
โบกินอยู่ที่อิ่มนะ
คนอยากอยู่ แต่พยายามห้ามใจตัวเอง
ลืมอะไรบ้าง
อืมแซ่บ
มันรสจัดนะเนี่ย
อืม เผ็ดเค็ม
มันหนาวอ่ะฝนตกลิ้นปล่อยๆแม้มื้อเช้านี่
ตกมาลกบุกเป็กมีแต่เม็ดใหญ่
ไปสิให้ถึงไก่บ้าง
ๆเห็นเบิดอะ
อมมา
อยู่ลาวเพิ่นว่าต้มข้าวเปียก หรือว่าต้มก๋วยจั๊บมันล่ะ ข้าวเปียกเส้น
เฮามาตรงเราสู้เฮากินอะไรบ่เป็นมันรูดออกเบิด
ลองดู อันนี้บ่ได้มี
ไปชูสิ
เด้ในถุงค่ะเด้
หมูยอ มันต้องใส่หมูยอ มันถึงจะอร่อย
เวลาชื่อแบบล่างและไว้ ธรรมชาติบ่มุมนี่คือเก่า
หมื่น
จังไปให้เบิดบ่นั้น
ก็เลยอยู่หีบพวก
ไม่จุดเขา
เขาบอกแล้วมันขีบบ่ได้ เอาผู้ขีบบ่เป็น
อืม มันเก็บไปอยู่ เก็บกับหีบแล้วบ่เอาเลย โบอันนี้บ่ได้ซื้อเลย บ่ได้ซื้อตอนนี้แต่หมายถึงว่ามันซื้อมาอยู่แล้ว
โอเค
อืม
เก็บหัวปีมาว่าเสร็จข้าวปุ้นกิน
อืมเฮาสิชวน
อันบ่มีเวลาว่างแต่ละมื้อ อันนั้นแน่อันนี้แน่ หลายอย่าง
ยำแห้งกับแล้ว
หนาว
ของก่อนคือว่าเผ็ดเผ็ดเลย หัวจนยอง
แถวเราที่นอนเฮือนบอล
ไปแล้ว ลงเงินยายรวยเลย กระเป๋าเสื้อผ้าเอา
เราลงมาเราไปซื้อยัง
เดี๋ยวนี้เรานอนพูดแล้วบ่
จากแล้ว
ปกติแล้วก็ไปวัดเนาะ
เราก็จะไปถ่ายอินข่าวแล้ววะลงพุ่น
มื้ออื่นเพิ่นว่าแล้วไปว่า มื้อนี้เรามานอนเฮือน
มือลงเสียบาทเห็นแล้วก็ซื้อนอนเฮือนไปเลย
เราเคยนอนบ่นะ
บ่เห็นมาก่อนทุกคนเห็น
บ่แต่เก่าเนาะ
จับ วันจิตแล้วก็ไปได้ลงเฮือน
ปกติบางเทื่อเราก็เมื่อเนาะเมื่อยามมื้อเช้าเนาะ กินร้อนๆก็กลายเป็นเย็นมันหนาว
มันเย็นไวเนาะแป๊บเดียว
อากาศหนาวแบบนี้เหมาะ
ปัญญามห่อนกินตอนเช้ากินแล้วบอกเย็น
กับพวกปิ้งย่างหมูกระทะจั่งซี้
เสสวน
อืมกินแนวร้อนๆย่างเตาน่ะ
มันในห้างกับตากวนกี่นี่เย็นบ่เลย มันยามร้อนๆก็บ่เย็นจักเทื่อ
ไปที่ไหนเสร็จ
อืมทำไม่รู้ซะเนาะ
คนบ่หมานระวังเด้อ
อย่าว่ากูสิสมัคร ให้กันเทะกูมาเพิ่นนั่นเลย
บ่ชอง มันจะไปสวรรค์
บ่ได้บ่ได้
หิวเขา หิวเขาจนอยากไปนอน ไปห้านได้กับติน
มันบ่มีห่านเป็นตะเวเลยเนาะว่าอีหลีเด้แต่ว่าคือข่อยบ่
แต่พอมาบ่ได้กินอิหยัง
ค่อยละแวะหั่นไก่อบโอ่ง
กินบักกล้วยทอดมาบ่ได้ขึ้นห้าง
บ่เฮาบ่ได้ขึ้นเส้นนั้น
เอามือทางคลองพี่
เออเส้นของอ่ะ
เฮาบ่มักทางคลอง
เฮานี่มักแฮง
บ่มีรถ
มันบ่มีรถ
ปลอดภัยดี
นะ
อืม
แต่ตะกี้ทางไปคุมอยู่ไม่เท่าพี่น้อง
มันก็เป็นบางบ่อน
เศร้าเลย
ตะกี้อัน
ใกล้ๆครัวมันก็มีอยู่
อืมแล้วเขาก็แปลง
ตะกี้ตั้งแต่แค่แค่มันหน้าผากหน้าพานขึ้นไปบันดาลหน้าพานขึ้นไป
เข้าทมตลอดเดี๋ยว
คุมลาย
มันเศร้าแล้วมันถมตลอด
มันบ่
อืม
ไปดำนามันกระถมเนาะเข้าไป
อืม เข้าไปพอเทื่อหนึ่งที่มันเป็นคูแห้งๆหลังจากนั้นนะคือเขาถมแล้วไปแล้ว
ข้าชุมเฮาไปเลยนะตม
ตะกี้คุมหลายหลาย แต่ว่าปีนี้ทั้งปียังบ่ทันได้ไป
แต่ไปมื้อนั้นรถก็อยากที่หลายๆได้น้อยนึง
มันจัดนะ มักทางเสร็จไหมแฮง มันเห็นอะไรใหม่ๆ
ตื่น
มันเป็นเส้นแบบบริเวณในเมืองกันเลยเนาะ
อืม เส้นนั้นนะมันลดลายแล้วมันอันตรายเดี๋ยวเฮาย่านแบบ
ทุ่งนา
ขี่บริจักอันนั้นอันประมาณ
เส้นนั้นนะเกิดอุบัติเหตุร้ายแห้งแบบพวกรับนอกรับในหั่นน่ะแล้วไปหาส้นเอาเขานะ
จะได้พวกรถน้อยได้ตาย
อืมเฮาก็ยากนะ
สองเถื่อนนะเขาขึ้นทางนั้นทางนั้นสองหัน ไปทางนี้ค่ะ ทางแม่อยู่
ทางในบนมีรถบรรทุกบนยัง
มานำนะ อืม
รถจักรยังเดือดตัว
หมักนักเอา
แต่มันกับบ้านคนติดเนาะ
ต่อมากันมากับประเด็น
ทางนั้นมันเกี่ยวได้
แถวนี้ให้แถวหน้าเขาก็อยู่อยู่
กบห่างมันแช่กันหมูนะ
มื้อหน้าแถวห้องเช่าเจ็บเลย
เอามาทอด
ประมาณวันอาทิตย์บ่ข่อยอยากเอามาแกงใส่ผักอ่อมใส่ผักซีนะเฮามัก
อยู่เพราะบอกว่าของเก่ากินบ่เวิร์ดนะแทบตู้เย็นเนาะ หาชื่อมาไว้แล้วแล้วเน่า กินจนเบิด
มันก็บางเทื่อซื้อมาเป็นเดือนสองเดือนยังไม่ได้กิน
ตู้ซุมเพิ่นน่ะเต็มตลอดเห็ดโพดอย่างเงี้ย
เชื่อบ่ บางอย่างในตู้น่ะสามปีแล้ว
รวมมันออกแสงเด้อ
กบผมจ่ายมาจาก
กินหมูจนกินหมูกระทะตอนนั้นเอามากินแล้วบอก ตอนกินเหลี่ยมเหี้ยเหี้ย
จะเข้ากินตอนไหน จะรีให้มันตุ ปลาหมึกคนซื้อตั้งแต่บ่ทันได้ดำนาอย่างเงี้ยค่อยลืม สองกิโลปลาหมึกกล้วย
เออ
ยังยัง
พี่น้อง ลาแล้วจ้าสบายดีพอกันคลิปหน้าเด้อทุกคน แซ่บๆ